อย่าดับพระวิญญาณ อย่าประมาทคำเผยข้อลับลึก จงพิสูจน์ทุกสิ่ง สิ่งที่ดีนั้นจงยึดถือไว้ให้มั่น พี่น้องเรารู้นะคะว่าในยุคนี้เป็นยุคสุดท้ายนะคะเพราะว่ามีคำของผู้เผยพระวจนะนะคะที่ได้พูดไว้ในพระคัมภีร์ บอกระยะให้กับเราว่าเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะให้เราคาดหวังการกลับมาของพระเยซูนะคะซึ่งในขณะนี้หลายสิ่งที่เกิดขึ้นบ่งบอกว่าเราอยู่ ช่วงเวลาสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงในโลกนี้จะมีการลื้อฟื้นนะคะด้วยการที่ชำระโลกนี้ออกไปก่อนนะพระคัมภีร์วิวรณ์บอกว่าโลกนี้จะถูกชำระด้วยไฟนะคะในครั้งของโนอาห์โลกถูกชำระด้วยน้ำนะคะเพื่อชำระคนที่ชั่วความบาปออกจากแผ่นดินโลกแต่พระองค์ทรงอารักขาและปกป้องผู้ที่เชื่อไว้นะคะในยุคของโนอาห์นั้นก็มีครอบครัวของโนอาห์ที่เป็นผู้ที่เชื่อแล้วพระเจ้ารักษาเขาไว้นะคะด้วยการต่อเรือแล้วเราก็มีหลักฐานนะคะหลักฐานเจอเรือของโนอาห์ที่ติดอยู่บนภูเขานะคะซึ่งเป็นซากเป็นโครงเรือที่เขาเห็น หลายครั้งเมื่อเราพูดถึงสิ่งเหล่านี้นะคะคนจะบอกว่า พระคัมภีร์เป็นแค่ประวัติศาสตร์นะคะพี่น้องใช่ค่ะข้าพเจ้าจะบอกว่า สำหรับคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าพระคัมภีร์นั้นเป็นแค่ประวัติศาสตร์แต่สำหรับคนที่เชื่อในพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์เป็นการเปิดเผยความล้ำลึกนะคะในมิติของฝ่ายวิญญาณพระคัมภีร์เป็นสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราเป็นคู่มือในการที่เราจะระมัดระวังในการที่เราจะดำเนินชีวิตถูกต้อง ในการดำเนินชีวิตที่คาดหวัง ว่าเราจะถูกรับไปเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาก่อนที่โลกนี้จะถูกทำลายด้วยไฟก่อนโลกนี้จะถูก จัดการเอาความบาปออกไปแล้วรื้อฟื้นใหม่นะคะ ในพระคัมภีร์เป็นความล้ำลึกนะคะแล้วก็มีคำเผยที่มาจากผู้เผยพระวจนะหลายๆคนได้พูดถึงยุคสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นในพระคัมภีร์ดาเนียลนะคะเสคาริยาอิสยาห์ก็พูดถึงนะคะในดาเนียลพูดถึงไว้เยอะพระคัมภีร์วิวรณ์ก็พูดถึงไว้เยอะนะแล้ว เรารู้ว่านะคะสัญลักษณ์ของการที่ก่อนพระเยซูจะเสด็จกลับมาก็คือการสร้างพระวิหารหลังที่สามนะซึ่งตอนนี้เราเห็นข่าวนะเราเห็นข่าวเรารู้แล้วว่าวัวแดงสำหรับเป็นเครื่องเผาบูชานั้นพร้อมแล้วแล้วเขาก็พบตัวปุโรหิตแล้วคนที่จะเป็นปุโรหิตในการเผาแล้วถวายเครื่องบูชานี้เพื่อที่จะนำเครื่องที่เผานั้นไปบดเป็นผงสำหรับในการสร้างพระวิหารหลังที่สาม พี่น้องมันมาถึงขนาดนี้แล้วนะเพราะฉะนั้นเราที่เป็นคริสเตียนเราอย่ามัวแต่หลงละเลงอยู่ในโลกนี้นะคะเราควรที่จะเตรียมตัวได้แล้วนะคะเราไม่ควรประมาทคำเผยข้อลับลึกนี้เพราะว่านี่คือความจริงนะคะ คนที่คิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความจริงนะคะก็เป็นคนที่ จะถูกปล่อยไว้ในโลกนี้ คนที่รักโลกนี้พระเจ้าก็อยากให้อยู่ในโลกนี้นะคะเพื่อโลกนี้จะถูกพิพากษาแล้วก็มีการลงโทษเกิดขึ้นนะคะสำหรับความบาปลงโทษความบาปทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับเราที่เป็นผู้เชื่อเราควรจะเชื่อให้ลึกมากกว่านั้นนะอย่ามัวแต่แบบต้องการพระพรฝ่ายเนื้อหนังในโลกความมั่งคั่งชื่อเสียงหรือความสำเร็จนะคะเวลานี้ไม่ใช่เวลาของการแสวงหาสิ่งเหล่านั้นอีกแล้วนะแต่เวลานี้เป็นเวลาที่เราแสวงหาว่า เราจะอยู่ที่ไหนนะคะในเมื่อโลกนี้จะไม่ได้เป็นสิ่งที่ถาวรเพราะฉะนั้นที่ไหนคือที่ที่ถาวรของเรานั่นคืออนาคตที่เราควรจะนึกถึงในเวลานี้นะคะในเวลาที่มันใกล้อวสานของโลกเต็มทีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่า เขาเรียกว่าอย่าหมิ่นประมาทนะคะเดี๋ยวนี้ถ้าเราไปดู ใน YouTube นะคะเราจะเห็น หลายคริสตจักรที่พูดถึงยุคสุดท้ายแล้วก็การเตรียมตัวนะเพราะฉะนั้นคนที่มีสติปัญญาก็ต้องฟังนะคะถ้าเราไม่เตรียมตัวตอนนี้ก็อาจจะสายเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าหวังว่าพี่น้องเมื่อเราได้ฟังแล้วนะคะเมื่อเราได้อ่านพระวจนะเรารู้แล้วว่าอะไรคือกำหนดเวลาก็ให้เรามีชีวิตที่เตรียมพร้อมนะคะแสวงหาพระเจ้าใช้เวลาอยู่กับพระเจ้าแล้วคาดหวังนะว่าเมื่อพระเยซูเสด็จมาเราจะเป็นกลุ่มคนที่พระองค์จะทรงรับเราไปนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ